โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็ จะพาเพื่อนมาเล่นเกม Wild Bandito นะทุกคนก็ ไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนนะก็วันนี้สำหรับ Wild Bandito ม้าม่วงก็พกงบมาอยู่ที่ 3,000 นะทุกคน bet 40 กด auto turbo ไปนะทุกคนนะวันนี้เราจะมา ทำ combo กับ ลุงกะโหลกนะ ลุงกะโหลกแบนิโต้ มาดูวันนี้ลุงเขาจะ combo โหดหรือเปล่านะทุกคน มาหน่อย ตอนนี้ตั้งรถนะ <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า combo โหดหรือเปล่า มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคนว่า bet 40 งบ 3,000 กี่หมุนนะถึงจะเข้า free game แต่สำหรับส่วนตัวม้าม่วงคิดว่า น่าจะสักประมาณ100หมุนนะทุกคน ใครเคยแบบว่าเข้าแบบไวๆที่สุดเลยไหม บางทีม้าม่วงก็เคยเข้าไวนะแบบหมุนเดียวมันเข้า free game เลยอะ เกมอะไรวะ เกมไก่มั้งทุกคนแต่ก็ เหมือนจะไม่จ่ายนะเข้าไวอะ เราต้องบูชายันสัก100หมุนนะทุกคนนะ เราก็ต้องหวังว่าภายใน100หมุนที่เราก่อนจะเข้า free game มันต้องไม่เจ๊งนะทุกคนถึงจะดีนะ เนี่ยถ้าภายใน 3,000 เนี้ย ประมาณ100หมุนแล้วมันเข้าอ่ะ แล้วในระหว่าง100หมุนนั้นนะมันจ่ายสักหน่อยนะทุกคนคือดีสุดๆเลยก่อนเข้า free game แล้วมันจ่ายอ่ะ ก็วันนี้นะเพื่อนๆม้าม่วงก็เล่นอยู่ที่ megagame 65เลยนะทุกคน ใครที่สนใจอยากจะมาเล่นที่เดียวกับม้าม่วงนะหรือว่าใครอยากจะตามม้าม่วงมาเล่นที่เดียวกันนะเพื่อนก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time นะเพื่อมาดูตารางการแตกนะทุกคนใคร ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรอย่างนี้ก็อาศัยเล่นตามตารางก็ได้นะทุกคนนะ ก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะทุกคนใครอยากเข้ากลุ่ม Golden Time นะก็เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะทุกคน โอ้ยเหลือ 2,400 แล้วอ่ะ หาวเฉย ลดลงเหลือ 2,400 2,300 แต่ยังคอมโบอยู่นะ เบส40ไม่มันเหมือนมันจ่ายถูกๆเลยนะทุกคน ม้าม่วงไม่น่าจะคิดไปเองนะมันจ่ายถูกจริงนะ โอ้กลับมา 3,000 ละ แซวไม่ได้บิ๊กวินไปเลยละกัน846สวยงาม กลับมา 3,000 ละ แล้วก็มีท่าทีว่าจะลดลงไปอีกแล้วนะทุกคนนะ <laughs> เฮ้ย อีก30หมุนนะ34หมุนก็จะครบ100หมุนแล้วนะ free game ยังไม่มีทรงจะเข้าเลยนะทุกคน จะเข้าหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนลุงกะโหลกวายเบนิโต ต้องมาแล้วไหม อุ้ยมาว่ะทุกคนเหลือ30หมุน เข้าภายใน70หมุนเลยเนี่ย มาจ่ายหน่อยนะลุง เข้าไม่ได้เร็วมากไม่ช้ามากนะทุกคนนะ ถือว่าดี ที่เหลือก็แค่ขอให้ลุงทำคอมโบหน่อยตอนนี้คูณ3ละ โอ้อย่าว่าแบบนี้สิครับ เกินไป อุ้ย โอ้ย โอ้โห ว้าวสะบัดทุกคน โอ้โหผ่านไป7หมุนนะ ได้มา150เหลือเชื่อโอ้โหว้าวยับ หรือว่ามันเร็วไปวะที่เราจะเข้า free game อะทุกคน อีก2หมุนนะ มี combo อะไรก็ต้องงัดมาแล้ววายเวนิโต้ไม่งั้นนะเจ๊งแน่นอน 100% เลยอะ สภาพเนี้ยอุ๊ย ไหลอยู่ มา เอ้าพอบอกไหลปุ๊บหยุดไหลเลยโอ้ตอนนี้ก็ ตังที่เราได้มาเลขสวยมากนะทุกคน1 2 3 4 หมุนสุดท้าย ว้าวโอเค ถือว่าจบแบบเลขสวย <laughs> โอ้หมุนแรกได้มา1 2 3 4เลยนะทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมา 4,000 ละเดี๋ยวเพิ่ม bet หน่อยแล้วกันนะ เลขสวยแต่ไม่พอใจว่ะ เพิ่ม bet เป็น50นะกด turbo auto ไปต่อ ตอนนี้เราบวกมาเป็น 4,000 นะทุกคนกำไรเราก็ประมาณ 1,000 ละ แต่เรายังหยุดไม่ได้ เราต้องการมากกว่านั้นนะทุกคนซึ่งเราก็ต้องเพิ่ม bet วัดสุดวัดต่อนะทุกคน ไม้800เป็น 4,800 ช็อตนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะทุกคน ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะทุกคนก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงนะทุกคนมา เล่นสล็อตให้ดูนะทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆดูนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูเกมไหน bet เท่าไหร่งบเท่าไหร่เนี่ยก็คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะครับผมนะ เฮ้ย free game มารอบ2รอบนี้ bet 50นะ มาดูดิเม็ดเอ้ย เม็ดเฉย bet 50นะมันจะมีอะไรดีไหมนะ เพราะว่า bet 40ก็คือเหงาหงอยมากได้มา1,000 เดียวนะทุกคน อีก9หมุนคูณ4ตอนนี้ ไหลหน่อยที่เราต้องการคือการทำคอมโบไปคูณเยอะๆหน่อยนะ คูณ5นี้มันจะไม่ เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่หรอก มา สวยนั่นแหละ เยี่ยมเลย ถือว่าเยี่ยม 1,600มาก่อนเหลืออีก7หมุนทุกคนคูณอยู่ที่คูณ9แล้วตอนนี้ ถือว่าอยู่ในจุดที่เราโอเคเลย อย่างนี้ แค่อย่าแผ่วก็พอนะทุกคน ให้มันจ่ายให้มันจ่ายสวย ทำคอมโบไปเพื่อนนั่นแหละมาอีก 2,000 นะทุกคนเฮ้ยเราจะขึ้นหมื่นแล้วขาดอีก 1,500 นะจะเป็นไปได้ไหมคูณ13เหลืออีก4หมุนนะตอนนี้ ต้องขึ้นแล้วจริงๆนะ ใกล้เข้ามานิดนึงนิดเดียว คูณ15โอ้ยจ่ายหน่อยเพื่อนอย่าว่าวหมดโอ้โห โอ้โหว่าวหมดเฉย เหลือเชื่อทุกคน 4,130 ได้อยู่ ไป เพิ่มเบ็ดซัดต่อดีกว่ามันยังไม่ขึ้นหมื่นอะ พกมา 3,000 ขอสัก10,000ผมว่ากำไรสัก3เท่านะ อันนี้มัน ยังขอหมื่นขอหมื่นขอหมื่นกลมๆเลยทุกคน เบ็ดร้อยวัดเลยวัดต่อนะ ไม่ถึงเป้าเราไม่เลิกนะทุกคน ขอละ ขอให้ถึงหมื่นเถอะ ไม่งั้นก็ต้องเจ๊งกันไปข้างนึงอะต้องมีคนเจ็บ แต่จริงๆนะทุกคนถ้าใครแบบพอใจใน 8,000 แล้วพกมากำไร 5,000 นะทุกคนพกมา 3,000 ได้ 8,000 แล้วกำไร 5,000 ก็ เลิกได้ก็เลิกนะทุกคนแต่อันนี้ม้าม่วงตั้งเป้าไว้สัก10,000ไงทุกคน จะมาไล่เบ็ดอะไล่เบ็ดเอาสัก10,000อะถ้าเป็นไปได้นะ ก็อยากให้มันถึงเป้ามากกว่านะ การเล่นสล็อตเนี่ยถ้าตั้งเป้าไว้ก็ดีนะทุกคนแบบเราควรจะหยุดที่เท่าไหร่อ่ะไม่งั้นถ้ามัน กะว่าจะเล่นไปเรื่อยๆยังไงเดี๋ยวมันก็หมดนะทุกคนถ้าจ้องจะเล่นไปเรื่อยๆเลยแบบไม่หยุดอ่ะ คือมันไม่มีที่สิ้นสุดไงอย่างน้อยเราต้องตั้งเป้าไว้ก่อนนะว่าถ้าได้เท่านี้เราจะพอเราจะถอนก่อนอะไรเงี้ย ถูกปะ อย่างน้อยถ้าจะเล่นต่อก็ถอนออกไปก่อนพอถึงเป้าแล้วค่อยๆเติมเข้าไปเล่นใหม่ก็ได้นะทุกคน โอ้เบ็ดร้อยหาฟรีเกมนะทุกคน เอ้ยแต่จ่ายเรื่อยๆอยู่นะ ถ้าแตกนอกเราขึ้นหมื่นก็ได้นะทุกคน ไม่ต้องเข้าฟรีเกมก็ได้ เบ็ดร้อยอะแตกนอกก็มีสิทธิ์เยอะอยู่นะ ตอนนี้อยู่ที่ 8,400 เอ้ย ว่าวยับเลยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้นี่คือว่าวรัวๆเลยนะ มาหน่อย เฮ้ย อู้ เฮ้ย อุ้ย สวย <laughs> อยู่ดีๆก็ลงมาวายแบบเต็มแผงเลยนะทุกคนโอเคพอเลยแล้วกันนะทุกคนแตกนอกจริงด้วย ช็อตนี้มาเพิ่มอีก 2,400 ขึ้นหมื่นเลยทุกคนโอเค ก็ถึงเป้าละเราก็ได้เลิกนะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคนนะ ส่วนใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะทุกคนวันนี้มาม่วงก็คงพอแค่นี้แล้วนะเรา พกมา 3,000 ได้มา 10,000 กำไร 7,000 นะทุกคนก็เลิกเลยละกันนะ ก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย